สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง หมอ โต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทย วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในหัวข้อ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บนะครับ อ่า มีพลังงาน พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ King King of Cup นะครับ กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ อ่า มีพลังงานของ สองเหรียญเป็นพลังงานของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ความพยายามการประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานของ ห้าดาบเป็นพลังงานของความ ผิดหวังการเลิกลาการหย่าร้างกันมานะครับ อ่า มีพลังงานของสิบไม้เท้าเป็นพลังงานของความ พยายามทุ่มเทความเอาใจใส่ นะ อ่า มีพลังงานของสองถ้วยเป็นพลังงานของอดีตที่ผ่านมา ความรักที่ อาจจะตกอยู่ในตำแหน่งปัญหาเป็นความรักที่ไม่เข้าใจกันหรือเปล่า มีพลังงานของ หกเหรียญเป็นพลังงานของความเอาใจใส่เป็นพลังงานของคนที่ เป็นพลังงานของแปดเหรียญนะครับ เป็นพลังงานของคนที่เอาใจใส่ เป็นพลังงานของคนที่มองถึงอนาคตการวางแผนสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณอยู่นะ อ่า มีพลังงานของเดวิลเป็นพลังงานของคนเจ้าชู้ เป็นพลังงานของคนที่ ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ก็ได้นะครับ มันเหมือนมีการติดพันธนาการอะไรกันบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สิ่งต่างๆนะ อ่า มีพลังงานของหนึ่งดาบ เป็นพลังงานของความชัดเจน ความ จริงที่ได้รับนะ อ่า มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของ คนที่เด็ดเดี่ยว คนที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองและเหนื่อยกับความพยายามที่ผ่านมา เหนื่อยกับความรู้สึกที่ ทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียว รักเขาอยู่ฝ่ายเดียว แต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณทุ่มเท ในวันเวลาที่คุณรักเขามาก ในวันเวลาที่คุณเอาใจใส่เขา กลับเหมือนมีพลังงานของเดวิลเป็นคนที่ เจ้าชู้ เป็นคนที่ไม่รู้จัก พอก็ได้นะครับ อ่า มีพลังงานนี้เข้ามานะครับ มีพลังงานของ Eight of Cup เป็นพลังงานของการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะครับ มีพลังงานของ โอทาร่าเป็นพลังงานของความเจริญเจริญรุ่งเรือง เป็นพลังงานของประสบการณ์ที่เคยเรียนรู้มา แล้วก็มีพลังงานแห่งการ ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น อ่า มรดกก็ได้นะครับ จะมีมรดกเข้ามาก็ได้นะครับ อ่า มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ King of Cup เป็นพลังงานของคนที่เอาใจใส่ เป็นพลังงานของคนที่ทุ่มเท เป็นพลังงานของคนที่รักใครแล้วอ่ะ คุณจะทำดูแลเขาทุกๆอย่าง ทุ่มเท ให้ทุกๆอย่างพยายามทำเพื่อกันและกัน ในสิ่งต่างๆเนี่ย มาแล้วคุณเคยพยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ ในการที่เหมือนการสร้างไปด้วยกันทำอะไรไปด้วยกัน แล้วมีพลังงานของห้าดาบ เป็นพลังงานของความขัดแย้ง เป็นพลังงานแห่งความไม่เข้าใจ เป็นพลังงานต่างฝ่ายต่างที่มีอีโก้ใส่กัน เป็นพลังงานแห่งการเลิกลาหย่าร้างกันมานะครับ อ่า มีพลังงานของ ความที่เป็นคนที่เจ้าชู้อยู่นะ อ่า มีพลังงานของขอดูพลังงานของชาวธาตุน้ำอดีตที่ผ่านมาหน่อยนะครับ อ่า มีพลังงานของแปดถ้วยเป็นพลังงานของการเดินออกมาจากความรู้สึก ความรู้สึกที่มันเหมือนคุณถืออารมณ์ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ถือความรักของคุณอะออกมาและเดินออกมาทั้งๆที่คุณเติมเต็มให้กับเขา ทั้งๆที่คุณเอาใจใส่เขาขนาดไหนอะรักเขาขนาดไหนอะแต่มันเหมือนคุณเป็นคนที่ให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเททำทุกๆอย่างให้กันอยู่ฝ่ายเดียว มีคนที่เจ้าชู้ มีคนที่ตัวเลือกเยอะตัวเลือกมาก มีพลังงานของห้าเหรียญ เป็นพลังงานของคนที่ไม่เอาใจใส่ เป็นพลังงานของคนที่ไม่เคยแคร์กันในวันเวลาที่คุณเจ็บ เขากลับไม่สนใจ เขากลับไปมีความที่เป็นเหมือนเดวิล เป็นคนที่คบไปเรื่อย รักไปเรื่อย เจ้าชู้ไปเรื่อย มีพลังงานแห่งการเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของเรา ทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่ได้ชัดเจนกับเรา กับความที่เราชัดเจนกับเขา นะ อ่า มีพลังงานของ Eight of Cup เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นความรักใหม่นะ มีพลังงานแห่งโอกาสและทางเลือกสิ่งต่างๆเนี่ย มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ของคุณอยู่นะครับ มีพลังงานแห่งการเป็นการทางเลือกของคุณโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาให้นะครับ มีพลังงานของ The Chariot คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและเป็นคนที่แกร่งมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ การพยายามที่ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งอ่ะ รักใครสักคนหนึ่งอ่ะ ทุ่มเทให้อ่ะ เติมเต็มให้เขาเท่าไหร่อ่ะ ทุ่มเทให้เขาเท่าไหร่อ่ะ รักเขาขนาดไหนอ่ะ แต่เขากลับไม่เคยเห็นค่าในวันเวลาที่เราทำเพื่อกันและกันในวันเวลาที่เราทุ่มเทให้กับเขา แต่มีพลังงานในความคิดของคุณเป็นพลังงานของ Queen of Swords นะครับ เป็นพลังงานของคนที่มองถึงอนาคตไปข้างหน้าแล้ว หรือสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยให้โอกาสเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้นะครับ ในความรู้สึกนะ ในความรู้สึกที่มันอยากที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ แต่มันยังมีเหมือนมีพลังงานของเดวิล มันยังมีการลืมไม่ได้ ยังเอาเขาออกจากความคิดไม่ได้ก็ได้นะครับ อ่า มีพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของ การหลุดพ้น ผลแห่งการกระทำการกระทำพฤติกรรมการกระทำต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ย Judgment เป็นผลแห่งการกระทำเป็นผลวิบากกรรม หรือคุณหลุดออกจากผลต่างๆของเขาแล้วก็ได้นะครับในความรู้สึกที่มันเหมือนพลังงานของห้าถ้วยเป็นพลังงานของความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ แก้วที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันคงเอากลับคืนมาไม่ได้แต่คุณจะกลับมาโฟกัสถึงแก้วที่ยังไม่ได้ล้มนะครับถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มถ้วยก็คือ สิ่งดีๆที่คุณกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีพลังงานของไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ King of Cup นะครับกลับมาโฟกัสถึงถ้วย ถ้วยของคุณก็คือ หัวใจของคุณหัวใจของคุณที่อยากที่จะมอบให้กับหัวใจเนี่ยให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่เอาใจใส่ให้กับคนที่ทุ่มเทให้กับคนที่มองอนาคตไปด้วยกันและมีความชัดเจนไปด้วยกันนะครับมีพลังงานของการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ทุ่มเทให้กับคน รอบข้างกับคนที่คุณรักอ่ะคุณทุ่มเทให้มากแต่มันเหมือน มันเหมือนไม่ได้ ไม่ได้ อะไรกลับมาเลยในสิ่งที่คุณทุ่มเทไปคุณต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเดินออกมาจากความรักในความสัมพันธ์นี้ ด้วยตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานแห่งการขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณ King Knight of Wands เป็นพลังงานของการขับเคลื่อนไปข้างหน้า มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณมีพลังงานของสองถ้วยอยากที่จะได้คนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน Judgment พรหมลิขิตโชคชะตาจะนำทางคนที่ใช่จะทำทางคนที่ เรียนรู้กันและกันมาเริ่มต้นความรักที่ดีต่อกันนะครับมีพลังงานของการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณมามาพูดถึงเรื่องอนาคตวางแผน สร้างครอบครัวไปด้วยกันสร้างบ้านไปด้วยกันสร้าง ทุกๆอย่างไปด้วยกันนะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับแล้วเขารู้สึกผิดไหมคนที่ทำคุณผิดหวัง คุณเสียใจคุณเจ็บไปแล้ว รู้สึกผิดไหมมีพลังงานของ Devil ตอนนี้อาจจะยังไม่รู้สึกอะไรนะครับอาจจะอยู่ในห้วงแห่งความ เป็น Devil อยู่นะเป็นคนที่ยังคิดอะไรไม่ได้อยู่นะเอ่อ อ่าขอดูพลังงานของเขารู้สึกผิดไหม ที่ทำคุณเจ็บ มีพลังงานของ The Empress คุณคือคนที่เคยดูแลเขาคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่เขาคุณคือคนที่ ทำทุกๆอย่างเพื่อเขานะเออ มีพลังงานของ แต่เป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าที่เอาปัญหาเข้ามาในความรักของเราที่มันเป็นปัญหาครอบครัวของเรา เป็นปัญหาที่ เรา ไม่ได้ก่อมีคนที่เอาปัญหาเข้ามาเลิกลาหย่าร้างมีคนที่นิ่งและมีคนที่เงียบและมันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึงนะครับมีพลังงานของ The Hanged Man เข้ามา เป็นพลังงานแห่งการไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงในความรู้สึกในความคิดยังเอาใครออกจากความคิดของคุณไม่ได้ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ แต่ถามว่าเขายังรู้สึกผิดไหมมีพลังงานของ Devil The Hanged Man เป็นพลังงานของคนที่ยังไม่ได้คิดอะไรเป็นพลังงานของคนที่ยังมีอีโก้อยู่นะมีพลังงานของคนที่ยังมีอีโก้อยู่นะครับมีพลังงานของเก้าเหรียญการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองอยู่ในบัลลังก์ของคุณอยู่ในแบบของคุณมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ก็มีนะครับเป็นพลังงานของ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อ่าคนที่อายุน้อยคนที่อายุแตกต่างกับคุณก็ได้นะครับอ่าเป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาดูแลคนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันมีพลังงานของเจ็ดถ้วยเป็นพลังงานของโอกาสและทางเลือก ต่างๆเนี่ยมันเป็นของคุณแล้วนะครับมีพลังงานของคุณจะดูถึงความทุ่มเทของคนที่เข้ามาคุณคิงเหรียญเป็นพลังงานของคนที่คอยเข้ามาดูแลและคอย support ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานของ คนเก่าๆคนเดิมๆนะที่อยากที่จะกลับมาง้อด้วยนะมีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานของการจับได้โป๊ะแตกความรู้สึกที่พังความรู้สึกที่ผิดหวัง แต่มีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆกับสิ่งที่คุณเคยขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเคย จากสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจทำให้คุณ ต้องเดินออกมาจากความรู้สึกที่มันผิดหวังเด็ดเดี่ยวกับตัวเองขึ้นมันมีการเลิกลาหย่าร้างมา The Tower ความรู้สึกที่พังความรู้สึกที่เสียใจ คนคนนี้อาจจะกลับมาคิดนะกลับมาคิดว่าสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณน่ะ จากสิ่งที่การกระทำของเขาอ่ะเขาอาจจะทำร้ายคุณไว้เยอะทำร้ายคุณไว้มากในความรู้สึกลึกๆนะ มีพลังงานแห่งการอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ของกันและกันมีพลังงานแห่ง Knight of Swords เป็นพลังงานแห่งความเหนื่อยที่จะต้องเจอปัญหาเหนื่อยที่จะต้องฝ่าฟัน ต่ออุปสรรค ที่ผ่านมาก็ได้นะครับหรือดูถึงความพยายามของเขาว่าเขาจะกลับมาแล้วเหมือนเดิมหรือเปล่าจะเหมือนเป็นเจ็ดถ้วยอีกหรือเปล่าเป็นคนที่เลือกเยอะเลือกมีทางเลือกเยอะทางเลือกมากอีกหรือเปล่าหรือกลับมาแล้วมาดูแลเอาใจใส่เราพอหรือเปล่าคุณจะกลับมาเป็นเหมือน The Hermit กลับมาคิดกลับมาทบทวนในสิ่งต่างๆของคุณเพราะ สิ่งต่างๆที่คุณผ่านมาเนี่ยคุณทุ่มเทให้กับเขาไปเยอะแล้ว กับสิ่งที่คุณทุ่มเทให้ไปให้ใจทุกๆอย่างทุ่มเทให้กันและกันแต่ตอนเนี้ยคุณจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองอยู่ในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณ เห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณโสดสวยรวยหล่อของคุณอยู่ก็ได้นะครับแต่คนที่จะเข้ามาเนี่ยคนเนี้ยจะเป็นคนที่เข้ามาดูแลเอาใจใส่เริ่มต้นความรักด้วยกัน จะเป็นการเริ่มต้นความรักที่ดีและมองถึงอนาคตไปด้วยกันนะครับคนที่จะเข้ามาช่วงนี้นะอ่ามีพลังงานของ อ่าขอดูพลังงานของ คนเก่าๆคนเดิมๆของคุณหน่อยนะอ่ามีพลังงานของคนเก่ามาว่าเขารู้สึกผิดไหมเสียใจไหม แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงอ่า มีพลังงานของสิบเหรียญ มีพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตการวางแผนทางการเงินหรืออนาคตไปข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของสี่ สี่เหรียญกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเอง กลับมาถือหัวใจของคุณไว้ก็ได้นะครับ เดทจบพ่อไม้แม่ไม้เลิกลาหย่าร้าง จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งดีๆ ความชัดเจน ถ้าเข้ามาอีกต้องมีความชัดเจน ถ้าไม่มีความชัดเจน คุณก็พร้อมที่ที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา นำทางคนที่ใช่ มาหากัน คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไป คนที่ไม่ใช่ก็ต้องจบเลิกลาหย่าร้างกันไปนะครับ มีพลังงานของ Wheel of Fortune โชคชะตาจะนำทางคนที่มาเติมเต็ม มาเป็นคิงถ้วย มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน มาเอาใจใส่ มาคอยดูแล มาคอย ทำเพื่อกันและกัน แปดเหรียญ ทำเพื่อกันและกัน จะมีการที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้นะครับ มองถึงความเป็นครอบเป็นครัวกัน มีพลังงานของการที่เข้ามาเป็นครอบเป็นครัวกัน เป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำทางคนที่ มีศีลที่เสมอกัน มีความคิดคล้ายๆกัน มีความเท่าเทียมกัน เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มีพลังงาน Eight of Cup เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้น ที่ดีสำหรับตัวของคุณเป็นพลังงานแห่ง การกลับมาโฟกัสถึงความสุขของตัวเอง มอบสิ่งดีๆให้กับคนที่ใช่ กลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเอง แปดเหรียญต้องดูถึงความทุ่มเทของคนที่จะเข้ามาเอาใจใส่ และเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน The Temperance การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีพลังงานของ Queen of Wands คุณเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ คุณจะรู้ได้ทันทีนี่แหละ ว่าคนคนที่เข้ามาเนี่ย เป็นคนที่เหมาะสำหรับคุณหรือเปล่า คนที่ทุ่มเทให้แก่กันและกันหรือเปล่า หรือเปล่า ชัดเจนกันหรือเปล่า มองถึงอนาคตไปด้วยกันหรือเปล่า มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นนะครับ อ่า เป็นคนที่กลับมามีเสน่ห์ในตัวของตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อ่ะขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำหน่อยนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุป เป็นพลังงานของสองเหรียญความพยายามการกลับมาพูดกลับมาคุย การวนกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการรอมีคนที่รออยู่รอ การติดต่อรอการสื่อสารรอการกลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจอะไรกันบางอย่างในความรู้สึกยังเหมือนมีพลังงานของสองถ้วยอยู่นะครับยังมีความรักที่ดีต่อกันและกันอยู่นะมีพลังงานของการติดต่อการสื่อสารกลับมาพูดกลับมาคุยกัน จากสิ่งต่างๆเนี้ยมีพลังงานของการมองถึงอนาคตไปข้างหน้ามีพลังงานแห่งการ มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาสิ่งดีๆ เป็นพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานแห่ง ดวงที่มีเสน่ห์เป็นพลังงานของคนที่ กลับมาดูแล ทุกๆอย่างของตัวของตัวเองแล้วก็ได้นะครับกลับมาคิดกลับมาทบทวนในความพยายามในความทุ่มเทในความเอาใจใส่ ในกันและกันสิบเหรียญมีพลังงานแห่งสิบเหรียญเป็นพลังงานแห่งความมั่งคั่งความมั่นคงนะครับมองถึงความมั่งคั่งความมั่นคงหรือตอนนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะโฟกัสงานมีภาระความรับผิดชอบที่หนักก็ได้นะครับอาจจะมองถึงอนาคตวางแผนอนาคตทางด้านการเงินการทองของคุณอยู่ก็ได้ The World เป็นพลังงานไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายสิ่งต่างๆเนี่ยคุณเรียนรู้กับ ทุกๆอย่างมาหมดแล้วมันยังมีบาดแผลในหัวใจการกลับมากันและกันอีกครั้งหนึ่งคุณจะมองถึงความยุติธรรมความชัดเจนความเอาใจใส่ความทุ่มเทซึ่งกันและกันซะมากกว่านะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีพลังงานของความเบื่อความเบื่อและกับสิ่งที่ผ่านมาเบื่อและกับความผิดหวังเบื่อและกับความเสียใจจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเอง มีความสุข และคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเนี่ยจะเหมือนเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาเท่าเทียมกันเป็นพลังงานของ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคนที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางการเรียนรู้ พัฒนาความรักความสัมพันธ์มาซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานแห่งการสัญญาจาก คำขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่ใช่คนที่ เท่าเทียมกันมีความเท่าเทียมมีความยุติธรรมมาให้ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ